สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง B and M Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับ เป็นสินค้าจากแอป Shopee เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเป็นอ่าแบตเตอเลี่ยนนะครับนี่ครับแบตเตอเลี่ยนนะครับ ยออันนี้ครับ Happy King HK เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับอ่า นี่ครับเดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนนะครับนี่ครับราคาไม่แพงแน่นอนครับของผมนะครับ สั่งจากแอป Shopee นะครับ จากแอป Shopee นะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆมายกกล่องนะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ก็น่าจะมีตามรูปนะครับด้านในนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันนะครับอ่าราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาแบตเตอเลี่ยนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูด้านในกันก่อนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็เป็นคู่มือ คู่มือคือมือคู่มือนะครับนี่ครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็อ่าสามารถตัดผมนะครับ ตัดแต่งทรงผมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับเขาก็บอกมาคร่าวๆนะครับ การตัดนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คู่มือนะครับ ก็บอกตำแหน่งนะครับ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับอ่าสวิตช์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี อ่าอะไรเนี่ยนะครับ มีตัวคมตัดนะครับ ใบตัดอะไร นะครับ ด้านล่างก็มีพวกอุปกรณ์นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็เป็นในส่วนของแบตเตอเลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับ เอช เค เก้าร้อย นะครับ ตรงตามกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูอ่าภายนอกก่อนนะครับ นี่ครับ Happy King นะครับ นี่ ก็มีใบอ่าไม่ใช่ใบนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าฝาปิดป้องกันอ่าคมนะครับ ตัวคมนะครับ อ่า นี่ครับ น้ำหนักก็โอเคอยู่นะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้เบามาก ไม่ได้หนักมากนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ได้ประมาณสักอ่า อ่า ศูนย์จุดห้า นะครับไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะประมาณ ศูนย์จุดห้า ได้นะครับ น้ำหนักนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวอ่าตัวปรับรอบมอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ให้อ่าช้าเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าบิดไปด้านขวานะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วตรงนี้นะครับ ในการที่จะตัดตรงนี้นะครับ เสียงก็อาจจะดังเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเราบิดตรงนี้ไปทางด้านขวานะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ เขาก็มาแบบเดิมๆนะครับ โรงงานนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวิตช์ ปิดเปิดนะครับ นี่ครับ เป็นธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ สวิตช์ดำนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับระยะตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ สามารถที่จะปรับระยะของใบตัดได้นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับได้นะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ มองเห็นนะครับนี่ครับอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องนะครับในกล่อง ว่าเขาให้อุปกรณ์มาครบไหมนะครับ นี่ครับนี่ครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ มีหวีอ่าหวีหนึ่งนะครับ อ่ากรรไกร หนึ่งนะครับ อ่ามีน้ำมันนะครับน้ำมันหยด ตรงอ่าคมนะครับตรงคมใบตัดนะครับ แล้วก็มีอ่าแปรงนะครับแปรงทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มีอ่ารองหวีมาให้นะครับตรงนี้นะครับเป็นเบอร์อ่ารองนะครับ สามอันนะครับก็ตามรูปตามกล่องเลยนะครับ นี่ครับก็มีอ่า นี่ครับมีเบอร์สามนะครับตัวนี้นะครับ อ่ามองเห็นไหมครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับแสงมันสะท้อนเข้าด้วยนะครับ มีเบอร์สามนะครับ เบอร์สองนะครับเบอร์หนึ่งนะครับนี่ครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับก็เป็นการที่จะ รีวิวให้เพื่อนๆนะครับเห็นก่อนนะครับก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับสินค้านะครับเพื่อความมั่นใจนะครับว่าจะได้ตรงปกนะครับสินค้านะครับ ที่ผมได้นำมารีวิวหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวเครื่องนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้นะครับก็หนาใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้นะครับหนาใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับ อืมก็โอเคนะครับนี่ครับ อันนี้ผมใส่เบอร์หนึ่งไปนะครับเพื่อนๆอ่านี่ผมใส่เบอร์หนึ่งไปนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าแต่งโกนหนวดให้ดูนะครับอ่าว่ามันคมไหมนะครับผมจะลองหวีอ่าลองหวีตัวนี้นะครับอ่าลองเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมหนวดเริ่มยาวแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะอ่าเป็นการทดสอบด้วยนะครับว่าแบตเตอเลี่ยนตัวนี้นะครับอ่าคมไหมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับขออนุญาตปรับกล้องสักครู่นะครับอ่าตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดอ่าดูนะครับ อ่านี่ครับเสียงก็อ่าก็มีความดังระดับหนึ่งนะครับเสียงนะครับ อ่านี่ครับ เสียงก็มีความดังอ่าระดับหนึ่งนะครับก็ อ่าก็ดังปานกลางแล้วกันนะครับเพราะว่ามีบางตัวนะครับดังกว่านี้นะครับเสียงเครื่องนะครับนี่ครับ ราคานะครับตัวนี้นะครับอ่าราคานะครับผมซื้อมาราคาแค่หนึ่งร้อยสิบสองบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอ่าราคาถูกนะครับตัวนี้นะครับตัดผมเด็กนะครับแต่งหนวดเคราจรนะครับอ่าตัดผมผู้ใหญ่ก็ได้นะครับนี่ครับก็เราใช้งานเบาๆนะครับไม่ได้เปิดร้านอะไรกับเขานะครับแต่ว่าเราซื้อมาแต่งหนวดอ่าแต่งจรนะครับตัดผมให้เด็กๆนะครับอ่าลูกๆหลานๆนะครับทีนี้นะครับอ่า เดี๋ยวก็มาแต่งมาตัดหนวดนะครับ มาตัดหนวดผมกันเลยนะครับอ่าสักครู่นะครับ อ่านะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัดหนวดกันนะครับนี่ครับ มันเริ่มยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแต่งเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ นี่เบอร์หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวหามุมกล้องชัดๆนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ เบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อ่าครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองอ่าตัดหนวดไปนะครับอ่าแต่งหนวดไปนะครับ มัน คมไหมนะครับคมนะครับเพื่อนๆอ่าคมมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมตัดแล้วผมมองกล้องนะครับ มันมันไม่เหมือนเรามองกระจกนะครับเพื่อนๆมันเอ่อมันไม่ถนัดนะครับ แต่ก็ผมบอกว่าอ่าตัวนี้นะครับ สมราคานะครับเพื่อนๆอ่าอาจจะ อ่าดีกว่าราคาด้วยซ้ำนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับประหยัดนะครับประหยัดเงินในกระเป๋านะครับ ใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ลองเบอร์หนึ่งไปนะครับ ตรงอ่าตรงปลายนะครับ ก็จะแหลมๆหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าก็อาจจะทิ่ม ทิ่มหนวดทิ่มอะไรไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็แหลมๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ใช้งานได้นะครับนี่ครับอุปกรณ์ครบนะครับในกล่องนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ผมจะทิ้ง link ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆไปกดสั่งกันได้นะครับอ่าไว้แต่ตกแต่งผมนะครับ นี่ครับ ราคาแค่ร้อยสิบสองบาทนะครับมีค่าส่งด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆมีโค้ดส่งฟรีของ Shopee นะครับ ก็ใส่โค้ดส่งฟรีไปนะครับ ก็ไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้ผมสั่งมาหนึ่งร้อยสิบสองบาท ผมก็ใส่โค้ดส่งฟรีนะครับชำระเงินปลายทางได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่เปิดไปใช้งานทดลองไปนะครับ เครื่องก็แค่อุ่นๆนะครับ ไม่ได้ร้อนอะไรนะครับนี่ครับ นี่ครับ ราคาประหยัดนะครับนี่ครับ ใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อแบบแพงๆนะครับ เพราะว่าเราใช้งานเบาๆนะครับเพื่อนๆเราใช้งานแบบไม่ได้ใช้งานแบบเหมือนร้านตัดผมนะครับ ที่เขาตัดทุกวันนะครับ แต่เราก็ นานๆครั้งนะครับได้ตัดแต่ว่า ดูแลหยดน้ำมันอะไรไว้ให้ดีนะครับ ก็ใช้งานน่าจะทนทานอยู่นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ลองใช้ดูสักระยะหนึ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ผมว่านะครับตัวนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่กำลังมองหาแบตเตอเลี่ยนนะครับ ผมเชื่อว่านะครับทุกคนที่ ก่อนที่จะซื้อสินค้านะครับ ก่อนที่จะซื้อของก่อนก่อนที่จะสั่งของนะครับ ผมว่าหลายๆท่านนะครับ คงต้องหาข้อมูลก่อนนะครับ ว่ารุ่นไหนดีนะครับ รุ่นไหนถูกรุ่นไหนทนนะครับ เพื่อนๆต้องหาแน่นอนนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ในการที่จะสั่งสินค้าตัวนั้นๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวสินค้านะครับ และก็ อื่นๆนะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับ แต่หลักๆนะครับ จะเป็นการรีวิวสินค้านะครับ เพื่อนๆกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ มีอะไรนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มาสอบถามกันได้นะครับ ไม่ได้จำหน่ายเองนะครับ เพื่อนๆไม่ได้จำหน่ายเองนะครับสั่งซื้อมาใช้งานรีวิวให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ